สบายดีพี่น้องสีเอ้ย สัมภาษณ์น้องสีกับพี่น้องอ่ะยิ้มสวยๆด้วยเฮ้ยอ่ะเฮียงป้าอ่ะแน่ด้วยเฮ้ยแม่อ่ะยิ้มโอ้ไปเจอกันอยู่ในไซก็เฮ้ยยังบ่ทันถามอีซีเลยพี่น้อง
น้ำเพชรน้ำเพชร
เจอกันทางเฟซ
อืม
โอ้
น้ำเพชรทั้งหลาย
โอ้ย <laughs>
จะหาใหม่บ่เฮ้ย
ขึ้นเมื่อไปกินสากกระเบือซะเด้อเออ หาเรื่องหาล่าวพัวเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่บัดนี้ เออ เจอกันทางเฟซมึงคบกันแต่เฮิงเลยกูสิถาม
ก็บ่เฮิงบ่ได้
มันสิมีสากกระเบือ
เออ
ขึ้นขึ้นมาแล้วบ่เมื่อ
โย
มาแล้วบ่มึงอ่ะ
เออ
ขึ้นมาแล้วบ่เมื่อเลย
เออ
มันคือดีเลยเห็นอีสาวอยู่ผู้เดียว
หมายว่าพื้นเนาะสายแน่นหน้าแก่นมาฮอดกับบ่ตีแล้วเฮ้ยอืม
เอาแต่หักกับหักบ่ มาขี้แห้งมันเลยเฮ้ย
หมาย
มันมีใน
หมาขี้แห่ก็มีบัดนี้
โอ้ย แฮกก็เกิด มาขี้แห้งว่าแล้วจะสิว่ามาแห้งกันเพราะมันมีใจ
ความรู้สึกมันเป็นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนี้กูเห็นมึงคือยิ้มตลอดอยู่เฮ้ย
ยิ้มตลอดอีกแล้ว
อืม มันมีความสุขบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มีความสุขเว้ย
<laughs> นี่ว่าควันอีสีก่อน มันมีความสุขว่าซั่นโอ้สุดท้ายก็มีผู้มาขี่ใส่กระต่ายสีพาย
แค่นั้นบ่เฮ้ย
อืม
อย่าเอาสากกระเบือเขากินได้
มีความสุขกายสบายใจเลย
ก็แม่นหั้นแหละ มึงต้องยุ้มไว้ให้ดีเด้อสี มึงอย่าให้ไปเด้อสี ยุ้มทั้งตีนแล้วก็ยุ้มทั้งมือเด้อสี
ยมทั้งเบิดบ่
ว้าย
งุ้มเบิดนั่นแหละ
ยุ้มไว้เด้อสีเอ้ยมึงอย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด กูว่านานๆทีได้สิมีผู้มาขี่ใส่กระต่ายมึงพายนี่ มีแล้วมึงต้องยุ้มไว้เด้อสี
ลงไปเมื่อคืนเฮ้ยก็ขึ้นเมื่อแต่สัตว์ขึ้นมาแล้วว่ะมันจะขึ้น
มันคือขึ้นมาเมื่อคืนนี่
อ้าวเธอลงไปคำวานลงไปคำวาน
สิลงมาเฮ็ดเวียก
ลงไปเฮ็ดเวียกกับเลยเฮ็ดขึ้นมาลงลงไป
พี่เอาไปจักหมากกระโหลดที่สองนี่ห้าสิบสองก็พอดีเป็นสี่ร้อยสิบสี่หน่วย แม่นบ่
ห้าสิบสองกับหกสิบเลยก่อน
กับหกสิบสอง
ห้าสิบสองก็หกสองกัน
ตัวนี้จักหมากนี่
สี่ร้อยสิบสี่หน่วยอามเบิ่งรูปบัดนี้นะ คำไม่ได้จังหาคัดลงให้ลุ่มเนี่ยเบิ่แล้วนะ ให้ก็ไปก่อนทำมาเลือก
นับหัวหาที่อยู่มันตื่นเต้น
<laughs>
สิบ
บ่ตีมันแหล้วเฮ้ยดีใจเลยเฮ้ยเนาะ
สิบสอง สิบสี่
นานๆทีสิได้มีความฮัก
สิบหก
สีว่ะ
สิบแปด เก้า
หาเด้เห็นแล้วบ่บัดนี้ นั่นแหละหน้าตาหลานเขยหล่อเหลาเอาการแต่ว่า
ว่าเบิ่งขนาดกับพ่อแหละ
ตัวนำบ่ใส่เด้อตัวนั้น
สามสิบห้า
สามสิบห้าใส่ใส่สิบสี่ ยังหน่วยหนึ่งจากที่พ่อ
จากเลย
สี่ร้อยสิบสี่บาทนี้
<laughs>
ก็อยู่พีกระสามสิบห้าเอาใส่หน่วยหนึ่งก็เป็น
นางเป็นหวัดดี
ก็เอิ้นกันเป็นเนาะเอิ้นเหยินพะนะ เหยินเหยินว่าซั่น สีได้ชื่อใหม่แล้วเนาะชื่อเหยิน ดูดีได้เหยินนี่พี่น้อง เพิ่นเห็นผู้สาวเพิ่นแขวเจิงแล้วเลยเอิ้นเหยิน เรียกซะดูดีเลย มาซอยกันสอมมานะ
เก็บใส่กระเป๋านะแม่
มีสอบเดียวถ้าออกมา
บ่มียังว่า
ได้จัง
อันนั้นใส่หัวอันนั้นแล้วแหละนะ
ฮะ
ใส่หัวอันนั้นบ่
ได้จังซื้อเอาบ่ใส่เอาก็ได้ยาย
ว่าหัวอันนั้นเด้จ้ะ
หัวหยัง
ไม่ยั้งจะได้สอบกัน
กระสอบอันนี้นี่นี่นี่
เออ อย่า เอารถไถออกมาเอาบ่คือยัง มาหายเมีย ไปแม่นางเมื่อเอามาหายพร้อมกัน ไปตอดป้ามาขี้แห่มึงด้วยอย่างนี้นะ
มาเก้ <laughs> เอามาแก้มึงด้วยไปเถา
กอง เอามาแก้เบิ่งไป
เออถ้ามันยั่งก็เอาขึ้นมาต้มกิน มาขี้แห่นะ
ไม่ขี้แห้
หวานหวานได้ไหมเถาเอ้ย
บ่ได้อยากได้มาขี้แห่เนาะแบบขอด <laughs> อยากกินว่าทัน
หวานหวาน
บ่ขี้แห่เลย เมื่อคืนนี่เห็นบ่แล่นออกมา ไปเท่าไปเท่า เฮาอยากอยากหยังไม่พ่อใหญ่พามว่าเฮากินว่าซั่น
กองกองเดียวนี่ เออ
ปลามาแก้มึงดูฮะ
โอ้เออกองเดียวอะไรพี่จะว่าที่
จากมากันมันกันโพ้นถากินบัดมันอันนี้ซะก่อน
แต่กองเดียว หน้าให้เทิง
ถ้ากินปิดรอบสองอีกซะก่อนมันมันเบิดแล้วเด้นี่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วตัวแก่นี่ ว่าสิได้ปิดเลี้ยงกันในทางหลังจ้าได้ซะแม่
นี่แค่นี้แหละมันสิพอร้อยบ่
อีกสี่ห้ามื้อว่าซั่นหากสิหากสิคัดบ่อีอยู่นี่ม่วนทางหลังนี่พี่น้องสิเบิ่งอีอยู่ มักสลีเหลืองมันสุกบ่พร้อมกันมันเป็นโยดเป็นโยดไป
นี่จะได้มาอีกนี่
มีอยู่บ่ มีก็ไว้แล้วไว้ฮักอัน
อ่า
เอามันน่ะรุ่นตะเทิงอันนี้
เออชุกละ ชุกแล้วชุกแล้ว
อืมพอแล้วเฮ้ย
เออชุกแล้ว ซ้ายนี่ได้ มันปิดมา
ก็คือเก่าแหละอัน อันมาให้ ไว้ชี้มาเอาลูก
มึงเอินคือมือปิดร้อยหมาก
ใส่
ส่งแล้วผูกสอบหนึ่ง เอาวะ ได้อยู่หรอก
เอาใจเหตุงาน
พอดีละสายอันอีซีกับอัน สามีมึงไปเอาอะนะ
อาลุด
มึงเอารถไถเด้อสิ
อืม
มาขับรถไถออกมาแหน่แลน เอาเงินไปซื้อเอากระเป๋าบ่รถไถจอดในห่มค้ามันแหละ
กระเป๋าก็หน่วยจ้องหน่วยหน่วยจ้องพันกี่
ช่องสี่หก
ได้มันได้สิพัน
อืม
หาจอกพ่อบ่ กระเป๋าเก่าก็เอามาใส่หัวมัน เป้าเก่ามีอยู่ดอกนี่แถวอันหัวแถวห้าวค่ะ อันนี้ปัจจีเอาเก่าๆลายแบบคือเขาเรียกว่า <laughs> นี่มันหักขา
เพิ่นซิ
เอาออกกากหนึ่ง
อืม
อืม
ซับสะหัวอีซีเนาะ
จับหัว
สี่ร้อยปลายมันเลย บักหลายเจ้าน้องมันหมางใหญ่เนาะ
อืม
มาตัดหมักเชอรี่อันนั้นสี่ร้อยนี่เนาะมันกะกอง มันจะรีข้าวเหนียวนะ
เดี๋ยวกล้องว่าใจหนึ่งอันนี้ก็ไปตาตกใจช่วงก่อนนี่ ขึ้นมาช่วยโอ้ยมันก็
มันมีหมากอยู่บ่นางเตอ
ฮะ
บ่เอาใจกระยามึกดีไปของนั้น
มันเบาปะ
เออคือแกะแกงเอามาผีขั้วหมากรุ่นซองนะ แกงเอามา
ตัวใดมันบ่เป็นตาก็บ่ได้เอาให้พี่น้องเอ้ย แล้วลายงัวบ่ฮอดไสแหละ
จ้ะ
จักงัวเฮาแล้วนะ มันสิขวมเมื่อบอกพอดีเอาอันนี้เมื่อให้งัว
อ่ะ
ปอกเออปอกกล้องไม่อยู่เลย
ค่อยต้มได้นะ
ชี้กับไปเอากับจอบนี่เด้อนางในอันน่ะ
อืม
ในในล่อห้างนั่น
อืม
เห็นดอกในล่อห้างแต่ละตารางเพื่อนไอ้เคียมมึงนั่น
บ่ได้มีเงินหรอกนะ อืมอืม
<laughs> มาใส่กาบมันนี่มันเจือหน่วยดีค่ะบอกมึงอันนี้แหละเขาว่าปลูกที่โค้งขายมาที่อันนี้ก็มีที่เต็มแล้วเว้ยแล้วของเต็ม
จะได้บอกพวก
ไม่ไว้เถิดเมื่อรถไทยนี่มีไฟหนังไม่ไว้เถิดเมื่อรถ
มึงไปซื้อเอาในเงินปลาไหลเอาเงินในมัดซีพันน่ะนะ
อืม
กระสอบอย่างเดียวนี่นะ
ไม่ได้ใช้
กระสอบมาใส่อัน
โอ้ยอาม่าอันเงินน่ะ
บอก
พวดเพิ่นสิขึ้นเว้าหาอยู่เรือนเพิ่นโอ้ยเท่าใดสอบเท่าใด
กระสอบพันนะบอก
แต่ให้อีโคซีนะเป้าในเฮือนครัวในแกเฮือนครัวนะ
ไม่ชอบ
สอบละหาพันแล้ว
จะเอาผิดกัน
โพดโพดอกบ่ซื้อดอกซั้นน่ะสัญญาณคุณรวยกลัวคุณจะรวยสอบละห้าพันล่ะ
อ้าว
เฮาก็ขายสอบละเจ็ดพันก็เฮาก็ได้
โอ้มันมีอยู่สะแสดงว่ามันมีอยู่
อ้าวกูก็บ่ขายเฮาก็บ่ขายต่อให้อีซุยนั่นเด้
เก็บปลาโหลดสี
ไปบ้านโลกนั่นแกเฮือนครัวนะครัวสีเลือกมาใส่ทานครัว
เออต้องเอามาเต็มน้องเกียนทุกต้องไปน้องเกียนก็ยังบอกเป็นเป็นอันตรายอยู่ค่ะ
กระสอบมันเป็นกระสอบเหรียญได้
กระสอบไทยบ่
อุ้มอุ้มลงมาเมื่อไหร่ได้แน่เฮือนครัวนั่นในแกเฮือนครัวนั่น
อืม
แกเฮือนขั้วนะฮุบมาแล้วนะ
โอ้ยกูก็โพดมามาใช่ใช่กระสอบเขา
ห่วยยามบ่มีก็ช่วยกันแหล้วเนาะเฒ่าบอกตัวเองให้พอหัวใจเอากระสอบมาเก็บใส่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไม่ได้บ้านน่ะตก
สีขึ้นเป้ากระสอบพี่น้องอยู่เรือนแม่น้องดำ
เออมีแค่หายเล็กหน่อย
ใช้มันมีอยู่บ่ มีพอได้กินโยะในใจ โอ้ <laughs> อิหยังคือเป็นอันนั้นน่ะหมากขี้แห่มัน ตัวมีตัวบ่มีบ่
จะได้จะว่ามา
เอ อ นั่นแหละมันมันจังบ่เป็นตาจงสองพักนะอยู่
จะว่าจุมาจุ่มมัน
อยู่พอดี
พอดีมันไป
พอดีดูดกินอันเหยื่อตัวอื่น
แม่
อันนี้หมากขี้แห่มันเด้อพี่น้องมันบ่แม่นอันหมากที่เฮาสิขายได้นะ
เพิ่นว่าหมากขี้แห่นะมันต้นมันมีสองหมากค่ะเด้
มันน่าสิดึงถิ่มตั้งแต่ผู้ น่าสิปล่อยให้มันใหญ่มันได้ขนาดนี้
แม่มานี่ ปลูกปีหน้าแหละถ้าได้ปลูกอย่าอย่าสิว่ามันเมีย
ดึงมาถิ่มบ่แล้วเนาะ
บ่เห็นว่า เออบ่เห็นว่าสิมีในเออ <laughs> มีก็เหี่ยวๆห่าวๆนี่
นั่นตัวน่ะงามเด้อค่ะ
ทำไมมันเก๋แล้ว
เออ
เออ
โอ้ยมันบ่แก่ได้เฮ้ยหมากขี้แห่มันหมดซำนั้น
ทำนี่บอก
เออจักหน่อยมันก็เหี่ยวติ <laughs> ของหมู่แก่ก็แห้งแต่พ่อเขาเจ้าจังให้อันบ่เกินอันสองสามในเขาเจ้าว่าหาละดึงไปถิ่มหาเขาเจ้าว่าหั่นน่ะมันละแม่นอีหลีบ่เกิน
เออคอยปลูกปีนั่นแล้วคอยบ่สีแล้วบ่ได้เลือกได้ป่ะ
ไปเลือกมีอยู่บ่
บ่บ่มีรุ่นตะกี้นะบ่มี ปีอันที่พอเฒ่าเสียน่ะอัน
อันนี้มันข้าวโพดมันพันธุ์ใหม่
ต้มแล้วมาขายอย่างนี้
อ่าอ่า
แกเขาบ่เฒ่า
ว่าแต่เต็มอ่าอ่า
พูดภาคบางอย่างก็บ่มี
โอ้ <laughs>
ฉันจะมาขี้แห่บ่
เอ๊ะแม่นบ่
พาเก็บใส่กระสอบพี่น้องสำเร็จแล้วเด้อจ้า